เครื่องบริษัทพี่น้อง มันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย บ่ไหวนะมันร้อน มันนอนในบ่ได้ อือ พิลึก บ่ไหวบ่ไหว มีกะโลยังร้อนส่ำนี้พี่น้อง เปิดพัดลมใส่เย็นเติบแน่แล้ว เฮาน่ะนอนใส่ก็ต้องได้กางมุ้งพี่น้อง ลูกนั่นแหละอากาศบ่ถ่ายเท พอนั้น ยาอันแห้ง จนบ่เปิดประตูหลายมื้อลูกจนไข้แตก บัดนี้สิพาออกนอนนอกพี่น้อง อากาศมันบ่โล่ง อยากได้กันขโมยมาใส่ซองปองนี่ก่อนนี่ พังเบิ่งพี่น้อง พังไปเรื่อยๆก่อน คันอันได้สองปองนี่มันคลายประตูออกเบิด สิพากันนอนนอก พวกนั้นนอนนอกเดือหลายคืนแล้ว พวกนั้นเขานอนนอกตลอด หมดเอ้ย หา นอนนอกบ่ ฮะ ป้านอนนอกนำเด้อ บ่ไหว เอื้อยไข่แตก ไข่แตก เครื่องค้ากระสักแล้วพี่น้อง ตะจอยสักกลางคืนไปเลย มันได้ซ้อ บอบอ สิให้อัน เอาเสื่อมาซองเครือให้ สองเอื้อน้องนอนเสื่อ พ่อกับแม่ สินอนครึ่งกลาง เพื่อให้ลูกนอนขอบนอนเสื่อแล้วพ่อกับแม่ไม่ต้องพี่น้อง ก็สิยับมานอนนั่นนี่แบบมันผัดตรงคือตรงกกเสาก็เลยยับขึ้นไปมันวิด สิ สิกลางมุ้งพี่น้องมึงดูพอ ยุงหลายหลาย ปกติแต่ละมื้อบ่ได้นอนอู่ได้ตอนแรกนะ อันนี้เก้าโมงเลยสามทุ่มเลย ยังนอนอู่อยู่สิเคยเลยแหละ มามากลางมุ้งมา บรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้อง อีน้องบอย โอ้ยพี่น้อง มื้ออื่นจะสิถ่ายคลิปต่อเด้อพี่น้องเด้อ กลางมุ้งนะ สืบต่อพี่น้อง ถ่ายคลิปคืนนี้บ่จบ ลุกหายก่อน ปิดพัดลมพัดตื่นเมื่อคืนนี้ลูกก็ตื่นดุ ป้าพันคืนนี้ พันคักพันแหน่พันหายหายเจ้าเฮ้ย ข่อยพันข่อยหายเจ้า เจ้าน่ะอันจะสิพันดีพันหายพี่น้องตื่นมาแล้วก็สิลาวโลด พันพันหายก็ให้กลายเป็นดีเด้อ ผัวนั้นเอาผ้าเฮือนสองเบื้องออกจนแปน หายหายเจ้าออกเฮ็ดหยัง เจ้าออกเฮ็ดหยัง มันพอได้สนได้หลีกว่ะ แม่นอยู่ดอกมันลมกะว่า ยามมื้อเช้าแลข้อยได้พาลูกอยู่ว่ามันบ่แดด แดดบ่ส่อง แจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย จ้อย เบิ่งลูกแหน่คันมันอันนั้นก็ตบก้นมัน ผ้าน่ะบังพัดลมลูกนะ พันนะกะ พันว่าได้มาขอให้ได้เฮ็ดเด้อตรงกันข้ามกันกลับมาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นขอให้เป็น พันหายก็ให้กลายเป็นดีพันดีก็ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เข้าห้องน้ำก็ พันว่าเพิ่นม้างออกแจ้งจังป่างอยู่ว่ะ มันฮ้อนเพิ่นว่าฮ้อนก็อย่าว่ะ ข้อยน่ะมักแบบนี้ว่ะ จะไปม้างออกเฮ็ดหยัง ข้อยกับลูกพอได้อยู่ว่ะ มันแดดมันนาย ข้อยเอาลูกข้อยออกมาอยู่แต่เช้าแต่เสียมันแดดส่องว่ะ เฮ็ดแบบนี้มันแดดบ่ส่อง หายหายหายผัวน่ะ พันว่าไปกินข้าว จะกินข้าวกินข้าวกับขัวนกพี่น้อง กินข้าวกับขัวนกแซ่บแซ่บ จ้ำเอาจ้ำเอาจ้ำแต่น้ำ พันว่าเอื้อยอัน เอื้อยมาแต่เมืองนอก อันเอื้อยเฮานี่แหละพี่น้อง เอื้อยผู้เฮายืมเงินนำหั้นแหละเราอยู่ไทยหัก หากว่าเราน่ะมาแต่เมืองนอกว่ะ เราบ่ได้กินแต่เฮิงแล้วขัวนกนั่นแหละให้ยอมกิน ให้เราอันเฮาน่ะให้จ้ำแต่น้ำตอนน่ะไว้ให้เลาว่าซั่น เฮาก็จ้ำแต่น้ำจนเบิดคักเบิดแหน่เหลือแต่อัน เหลือแต่ตอนโคโลกินข้าวนะคะ กินกินเฮาน่ะ แซ่บแซ่บคือว่า บรรยากาศพี่น้อง ทันดัง พากันฮุบออกมานอนนอก อีหมดแห่งนอนลายมือเลยอีหมดนี่เส หัว สิหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดยามฮ้อนพี่น้องเอ้ยตันดัง ยังบ่เต็มบ่เฮ้ย มาเบิ่งหัวเบิ่งสวนพี่น้อง ทางน่ะเตรียมสิไปถาปังทอง น้องสาว สิไปผูกแขนหลานพี่น้อง อันแขนเอื้อยอันผู้เฮาไปขึ้นเฮือนหั่นเด้ แต่คลิปตั้งแต่ ปีแล้วประมาณนี้แหละ ปีแล้วปีก่อนพอ เพิ่นออกแขนอยู่ออกแขนแต่ไผ ออกผูกแขนหลานได้ลูกเพิ่นหั่นแหละได้ลูกพี่น้อง ผูกแขนอยู่กำแท้เพิ่นลูกเพิ่นออกมาได้สี่ห้าเดือนนั่นแหละหากหากระผูก เพราะว่าลูกเพิ่น ออกก่อนกำหนดปาดออกเด้อยู่ห้องอบห้องหยังจนลูกแข็งแรงพี่ พี่น้อง สิว่าได้ซะ ต้นมะฮุ่งซุนั้นน่ะก็เป็นตั้งแต่พี่แล้ว เป็นแต่พี่จนชุดปลายไม้ โอ้ยเป็นหวัด หากขึ้นงออยู่นี่เนี่ยแล้วนี่น้ำมันซ้ำนี่ มัน เดือน อืมเดือนหกมาฝนตกน้ำซ้ำเนี่ยมันตายนี่จักสิได้อยู่จักสิได้กินหรือบ่ น้ำซ้ำมันในนี่นะมาหดให้เราเด้อเราอยู่นี่เราออกมานี่เราก็หายเดี๋ยวนี้มึงดูใบเหลืองเบิดแล้วนี่ หากคืนที่สองพี่น้องยังอีกคืนหนึ่งแล้วคือสิปลุดออกมาแหละ พากันออกมานอนนอกโอ้ยเป็นหวัดเออหดเป็นหวัดยามร้อนทรมานทรมานปิดแล้วพัดลมลูก อ้าโธ่ ตื่นเลยพี่น้อง เอารถลุงเพอเมื่อกี้นี่บ่แม่นบ่ โทรถามเราออกประหลาดอยู่น้องเขียน มึงอีหมดก็พายไปนะมึงนะ ฮะ เออ เออ หับคลิปอยู่บ่เนาะฝากคลิปนี่ เขาบ่หับ โอ้ยเป็นรัดเป็นรัดยังฮอด ผักถ่ายคลิปเขาก็บ่หับซ้ำพี่น้องเอ้ยยุ่งยาก กูอยากไปอยู่หักได้ บ่เอาก็บ่เอามันยาก กูถ่ายมืองานอีหล่าคือกันแล้วอีหล่าว่าแบบไปแบบมาอยู่บ่ไปแบบมาหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ถ่ายไปนำ คันสิตั้งตัวถ่ายไผสิเฮ็ดเวียกให้ อะไรอะไรอีหยังเด้อีหยังเด้ ไปบ่ถ่ายปังทองไปบ่ ไปบ่ผูกแขนเอื้อยไปบ่ ลิ้นได้ตื่นมาแล้วก็ปะแล้วก็ลิ้นผู้เดียว อีเอื้อยท่านอนของอีเอื้อย กูมุ่งก่อน เจ็บหลังเด้ซ้ำนอนกะโล ปูผาบางบางพี่น้อง อ่าสิลงไปซักเครื่องลูกได้บ่นี่ได้ วันนี้บ่ได้ซักจักโต ในไทยเฮ้ยในไทยว้าย มันตักเดือนแล้วอันนี้ฮะฮะ มันตักเดือนแล้วหัวเปเลยเทพนะฮะอือฮึ ฮ้อนบ่ลูก โอ้มันก็ไข้แน่เนาะมันโล่งมันฮ้อนกะเอามานอนนอกคือนอนในเลยเนาะลูกเนาะ อู้แลขาวแลขาวตะบิดขาวขาว อืมอีเพิดเบิ่งอีเพิดเต็มบ่ คงคนบ่ได้เหี่ยวบ่ได้กินบ่เท่าใด นมแม่ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเบิดเดี๋ยวมาเดี๋ยวเบิดอยู่คือเก่า มื้ออื่นอีแม่เรียบกับเพ่นออกมาแล้ว มื้ออื่นอีแม่เรียบกับเพ่นออกมาแล้วหึน สมเขาตีหั่นแหละมามา ตบมือลายมาตบมือลายมาตบมือลายนะเบิ่งตบมือลายตบมือลายกินไก่น้ำอ้อย น้ำอ้อยย่อยเอาข้าวโตกิน ทูจ้ะ ทู อะทู จ้ะ ทูนะลูก ทูเออดีนี่ทูจ้ะ ทู จ้ะทู เอื้อยนะนอนเตาเอาลง น่ะ ข้าวเดียวหมุนหอดพี่แล้ว มันก็สิเต้าเขาลงคือมันแล้วนี่หึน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 สั่งแน่ มันตักเดือนแหละตู หืม มันตักเดือนแหละตูโอ้โหกี่ปูมันน่ะมันเหี่ยวนี่มันเหี่ยวนี่มันเหี่ยวนี่ หืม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  ช่างมันดิหืมพอตีนมันนะหืม เบิ้งพอตีนมันนะเบิ้ง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้ออยู่กับลูกสามคนเด้อมื้อนี้ได้ สมกับบ่อยู่เด้อมื้อนี้ได้แม่ไปทางปังทองสมกับปัญญาเขามาเลี้ยงเป็นแม่ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อพบกันคลิปใหม่เด้อป้าลุงเอ้ย อีเขาตุดๆเขาตุดๆเขาตุดๆความลูกความความไปแข้งไปความไป ความ ความดึก ดึก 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 ดึกลูกดึกดึก ดึก ว้ายไปเด้อไปเด้อไปเด้อไปลุงเด้อดึก ดึก